สวัสดีค่ะนักเรียน เรามาพบกับห้องเรียนครูนุชนะคะ วันนี้ครูจะมาเขียนตามคำบอกค่ะ เขียนตามคำบอกครั้งที่สิบนะคะ มาเริ่มกันเลย นักเรียนเตรียมดินสอไว้เลยนะคะ เวลาครูอ่านให้นักเรียนสะกดไปด้วยนะคะ คำแรก ปีนรั้ว ปีนรั้ว ปออีนอปีน รออัวรัวไม่โทรั้ว ปีนรั้ว คำที่สอง รีดผ้า รีดผ้า รออีดอรีด ผออาผาไม่โทผ้า รีดผ้า คำที่สาม นิ้วชี้ นิ้วชี้ นออีวอนิวไม่โทนิ้ว ชออีชีไม่โทชี้นะคะ นักเรียนสะกดด้วยนะคะ คำที่สี่ ยักคิ้ว ยักคิ้ว คออีวอคิวไม่โทคิ้ว ยักคิ้ว คำนี้นะคะ ชิงช้า ชิงช้า คำถัดไป ปลาปิ้ง ปลาปิ้ง คำถัดไปนะคะ หิ้วน้ำ หิ้วน้ำ หออีวอหิวไม่โท หิ้วนะคะ นออำนำไม่โทน้ำ นักเรียนสะกดด้วยนะคะ กินข้าว กินข้าว สิ้นใจ สิ้นใจ คำถัดไปนะคะ ฉีดยา ฉีดยา ชออีดอ ฉีดนะคะ คำที่สิบเอ็ดค่ะ ยิ้มเยาะ ยิ้มเยาะ ยออีมอยิ้มไม่โท ยิ้มนะคะ ยิ้มเยาะ คำสุดท้ายนะคะ นั่ง นิ่ง นั่ง นิ่ง นออะงอนางไม้เอก นั่ง นออีงอนิงไม้เอก นิ่ง นั่ง นิ่ง ทั้งหมดน่าจะ สิบสอง คำนะคะนักเรียน โอเค เรามาดูการบ้านกันเลยนะคะ การบ้านก็คือให้นักเรียนนะคะ นำคำที่เขียนตามคำบอกเมื่อกี้นะคะ มาแต่งประโยค สิบ ข้อ ให้นักเรียนเลือกเองนะคะ ว่านักเรียนจะเอาคำไหนมาแต่งประโยคนะคะ สำหรับการเขียนตามคำบอกครั้งนี้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้คลิปนี้นะคะ ขอให้นักเรียนสะกดด้วยนะคะ แล้วฝึกอ่านค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ